สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ได้ทุกคนเอ้ย ฝนตก <laughs> ที่จริงพวกเฮามื้อนี้นะอันมื้อวานนี้ก็เกียมหากันไปอัน ห้างหญ้าเนาะก็เป็นวันนี้แหละ มื้อวานนี้นะ แล้วก็สวยๆมาได้แล้วก็เซา หลังจากเซาแล้วแล้วเซาลี แล้วก็ไปสาวนกหาอันเขาอันนั้นหันเนาะ ประมาณซำนี้แหละฝนเซานะ สาวนกก็ได้หาเด็กน้อยหาสาวติ๊ก ไปปลูกผักปลูกหยังอยู่นี่ส่วนสาวลีก็ลงไปเนาะ สาวลีลงไป ไปทางเบ้านู่นก็ไปได้เมื่อวานนี้นะเบ้านู่นก็ไปทาง มามื้อนี้ทุกคนเอ้ย มามื้อนี้กัน อ่าว่าเรื่องมื้อวานนี้ยังบ่ทันแล้วทุกคนเอ้ย อ่าสนุกลงครับมามื้อนี้ละ ว่ากินข้าวสวยแล้วจิหากันลงไปก็ตกมาแบบนี้อีก บ่ได้ไปแล้วก็สาวนกก็บอกค่ะว่า เออคันฝนตกก็บ่ต้องไปว่าหากันฮักฮ้อนรถหากันนอนฮักฮ้อนถึง แล้วแล้วฝนฝนเสาคลายแรงมาได้ฝนเสาเสาลีไปไปเสียหญ้า ไปฮู้เดียวแล้วเลย มามื้อแรงนี้ทุกคนเอ้ย อ่ามามื้อนี้เห็นไหม สาวนกก็ลงหน้าลงหลังเนาะ มามื้อนี้ สาวลีลงไปแต่เช้าๆหลังจากเราลุกนึ่งเขาได้กินเขาเราก็ไปแต่ อ่าประมาณจักโมง หกโมงเจ็ดโมงหุ่นโอ หกโมงหกโมงยัง เออเจ็ดโมงยัง เราไปน่ะ เราไปเลยแล้ว ให้เฮาก็เกี่ยมเครื่องเนาะ ระดมเอากันมากินข้าวกินน้ำเอิ้นกันอันบอกฮะนึ่งข้าวนึ่งน้ำมาสนุกก็มาคุมเบิ่ง เบาคูณเบิ่งอย่างทางนี้เนาะ เบานู่นก็เกี่ยมรับหารับหยังแล้วได้เบานู่นก็ได้รับหาแล้วแล้วเบานู่นก็ลงนำไปหาสาวลีหุ่นก้อน สาวนกหาเอาอัน จุบ่ทันได้กินข้าวนี้ มื้อนึงฝนซัดลงมาทุกคนเอ้ยฝนตกลงมา ฝนตกลงมาแล้วแล้วก็สาวลีกับเบานู่นก็ได้หากันหนีมาเนาะ เบานู่นจนได้เอาน้ำเอาหยังไปลุ่มหุ่นท้าแล้วว่ะเขาก็ห่างไปหันได้หลายเติบโอ้ มาฝนตกลงมาก็หากันนอนพักผ่อนเบิดแล้ว อ่าพักผ่อนก็บ่เป็นหยังทุกคนเอ้ยเพราะว่ามันฝนตกเด้ให้เขาจะพักผ่อนไป คันเฮาจิดึงไปเฮ็ดเวียกนำเฮาก็คือว่าเนี่ยเขาจะ ล่อนๆออกไป นั่น มาส่งเฮาเฮาก็นอนบางกีนี้ก็จมเด้ ฝนอันฝนตกตลอดนี่แม่เฮามี โอ้ ยังเป็นวันนี้เอาไปล้างเด้โอล้างเด้น่ะจีซะแต่ไม่เฮามีหุ่นเรานึ่งข้าวเจ้าบ่นึ่งข้าวเจ้ากินเจ้ากะล้างล้างไว้เจ้าหั่นแม่เฮามีเราก็งมของเราแม่เฮามีกะล้างของเราเจ้ากะล้างของเจ้าขี้คานเออกินอิ่มละล้างบ่ล้างมันอ้วยเอามามาใส่มันเป็นพยาธิเจ็บท้องเนาะบอกเราเด้อบัดนี้เราเราเราอันแบ่งของกินให้เราเราว่ากินอิ่มแล้วเอาไปล้างเด้สิเด้อบอกเรากินอิ่มแล้วล้างเด้เฮานึ่งข้าวมาให้กินแล้วเสียอีแม่นึ่งแล้วเขาน่ะอืมนึ่งข้าวบัดกินแล้วก็กินนำกันเด้อปันเรากินนำ <laughs> อ้วนฮักลูกหลายโอ้เมียงลูกเออลูกเอาเขากระแดงไปเกลือไก่โดย <laughs> ไปละให้ซื้อเกิบเมื่อวานนี้เฮ็ดดีใจเฮ็ดอันให้เลือกเกิบเลือกไปเลือกมาแล้วจักแม่นเฮ็ดเว้าแห่เว้าลิ้นเหอะจิแม่นเว้าจบเอาเกิบอันคู่ที่เฮ็ดยายมักซื่อๆเหอะแต่ที่จริงสนุกก็ว่าก็บอกเนาะว่าคันให้คุ้มดนแม่นเกิบวัดนี้คันหาว่าลูกเอาแต่ลูกมักคันลูกมักวัดได้ลูกก็เอาหั่นแหนะเพิ่นก็เลือกเอาคู่นั้นแล้วเพิ่นว่าลูกจิบ่ไปป่ากลับมาฮอดที่สนุกหามอีกตึ้มเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิบ่ไปแต่ส่วนน้องมุกเพิ่นก็จะไปไปอยู่ๆอยู่ที่แด้ไปหุ่นแด้เพิ่นเว้านำสนุกนะเออมาเที่ยวนำกันอุ้ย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 กินนมป้าโธ่บักงามงามอ้าวมาเฮ้มาเฮ้เบิ่งเบิ่งให้แม่นกเบิ่งเด้นี่ลูกนุ่งอันนี้เข้ากันดีบ่ดีนี่อย่าเบิ่งแม่นกเหียอ่าคันลูกอยู่ที่แต่งตัวอยู่ที่บักงามๆเลยเฮ็ดดังกะคมตากะอู้คักขนาดสติ๊กคือกันบักงามๆเอาไปนั่งเฮียงกันไปนั่งนำกันไปคนงามต้องนั่งนำคนงาม
บ่งามน้องบ่งาม
งามหวะ
งาม
สาวอัน
เอื้ออีนกน่ะงาม
สาวติ๊กก็งามสาวลีก็งาม
ชาลีนี่งาม
น้องมุกก็งามอ้าวยังเป็นวันนี้เซซะเซซะอยู่ ฮ่าทุกคนเอ้ย
ไปท่อง
เลยแล้วคลิปของสาวนกกา
ไปท่องห้องมันเป็นตก
ทึกติดแดงทุกคนเอ้ย เป็นคลิปที่สาวนกได้ถ่ายเอา อุ้ย อุ้ยมากองก้นซะกัน เป็นคลิปที่สาวนกได้ถ่ายเอาลูกจอมใจขึ้นออกจากป่ามา ตอนที่ออกมาตอนที่บ่าวบุญนำกับอ่าไอ้เฟืองได้พาอ่าหมู่ของบ่าวบุญนำไปเนาะเป็นทางอ่าเซี่ยวของเราไป ปัดโธ่บ่เฮินนอนกินน่ะ ป้า น่าจะเป็นเอ่อบุญรอดบ่บ่นุ่งทรงเราเห็นหน่อยนึงบ่ เพราะว่าตอนนั้นสาวนกก็เอารับอยู่ก็ สาวนกได้เอาอัน หยังเบอร์อยู่ สอรี่รับไหม
รับนี่
เออ
ไปเฮ็ดเวียกที่เช้า
เนาะพากันไปแต่เช้าๆฝนตก เฮากำลังนึ่งข้าวเอ้ยนกอันบอกน้องมุกแน่นึ่งข้าวได้กินข้าวแล้วอันลงมาหาแม่นกเด้อเฮาไปอันเฮาเกียมกินข้าวแล้วเฮาลงไปอันนั้น เสียหญ้านำกันเนี่ย
น้อง น้องกินข้าวแล้วน้อง
เออ เอ้ยนกกินข้าวแล้วแล้วกำลังอีมาเอิญว่า ฝนตกลงมาแล้ว
มันต้องเลอะเทอะได้แล้วบุญหลอด
พอดีเขาอันขึ้นมา
จงไว้อะ
จงไว้ลูกจงไว้กิน
จงไว้กินเป็นนะ
อืม เสื้ออันเอ้ยนกสองห้ามือวานนี้เนี่ยนี่
อืม
เอ้ยนกว่าแล้ว
นกเอาหัว
เออ เอ้ยนกว่าแล้วเอ้ยนกซองมาแล้วเอ้ยนกก็ห้ามเด็กน้อยเขาว่าบ่มักเลยเอ้ยนกว่าบ้าสาวติ๊กนี่นุ่งตรงงามเอ้ยนกอะเอาปะไว้ฮะอันนี้ไปหาสาวติ๊กเด้อว่า อันนี้คันฮู้ได้บ่เอาเราไปหาสาวติ๊ก นี่ฮู้ได้บ่เอาไปหาสาวติ๊กนี่เอ้ยนกว่าเขาก็เอามาให้ มาเนาะฝนนี่นะเนาะ
คนมาเศร้านี่เอ้ย
อืม มามื้อเช้านี้เอ้ยนกตกใจคลิปเอ้ยนกติดแดง ยานมันนั่นโอ้ ให้เด็กน้อยก็จะได้ระวังแล้วเด้ คือบุญหลอดนี่บ่มักนุ่งทรงนะบุญหลอดเนี่ย ยามใดก็ไปดิ อาบะเนี่ยใส่อันกองหมู่อยู่
ตู้
เออบาย บ่กล้าปิ้นกองไปใส่หลายแล้ว บ๊ายบายเฮ้ยกำลังน่าฮักกว่า บาย เห็นว่าบ๊ายบายเห็นว่าบ๊ายบายบุญมีก็บ๊ายบายบ๊ายบายเห็นบ๊ายบายนะ ว่าบ๊ายบายแม่แด้บ๊ายบายบ๊ายบาย
เด็กน้อยนี่ปากที่นี่
อืม บ๊ายบายก็เป็นบ้าบ้า เด็กน้อยตักเป็นสนี่เด็กน้อยนะ
โอเคบ๊ายบาย
เออฮูแก่ก็ว่าบ๊ายบายเด็กน้อยก็ว่าบ๊ายบาย นะ แบ้แบ้โอ้น้องมุกนุ่งอันนี้งามงามเด้สร้างหากันอันนุ่งซะได้นุ่งกระโปรงนี่ใส่นุ่งเสื้อนั่นใส่อู้บักงามๆเนาะอืมแต่ละคนก็ฮู้จักแต่งตัวก็งามแล้วเด้
นี่นี่นี่เธอนี่
เนาะเอาเสื้อไว้ไฟเบิดแล้วติโอ้น้องปิดอันนั้นลงเอาขึ้นแม่ปิดวันนั้นเราบ่มีไฟ
อืม รอด
เอาขึ้นแม่ลูกตัวนั้นขึ้นแม่มันมีไฟมันได้เบิ่งอันโทรทัศน์นะ
รอดแหละ
โอ้ยนุ่งอันนี้บักงามๆกว่าน่ะเอ้ยปานหูสาวก็เป็นสาวเนาะสาวไม่ห่างเนาะ
เพื่อนเศร้าเอื่อยหนองเท่าแล้ว
เท่าแล้วจากปี
สามสิบปีเท่า
สามสิบปี
อย่างลูกฮะ
อ่าสามสิบปีไม่ห่างลูกห้า
เท่า อืม
ป้าสติกก็สร้างว่าเนาะใส่อันห้ามีมีจากอันใดอันนี้
ไปอยู่ป่ามัดแหละ
บ่ห้านะมีมีซับนี่ห้านะ
อืม
เออไปไปอยู่ซาเบิดบัญญาลูกนะ
ไปอยู่ป่ามัด
ไปอยู่ป้าหุ่นมีมีอีหยังกับอีหยังเด้
บ่ฮู้ชื่อ
บ่ฮู้ชื่อโอ้มีหนึ่งอีบ่ฮู้สองอีบ่ฮู้สามอีบ่ฮู้สี่อีบ่ฮู้ห้าอีบุญหลอดโอ้ฮู้ชื่อเดียวเดียวเนาะ
นี่ชื่อคนเดียว
<laughs> เออ
ยาที่มีนม
สร้างว่าได้สติกก็ได้
บ่มีละลูกบ่มีไฟ
บ่มีไฟลูกจักหน่อยจังเบิ่งมันอันนั้นเนี่ยมันฝนตกเนี่ยเนาะเออติ๊กเบิ่งติ๊กอ่ะลูกมุกได้ยิ้มงามๆยิ้มงามๆอย่าขี้เดียดข้างอีบุญหลอดเลยกว่าเช็ดออกแน่
แดดก่อน
<laughs> เช็ดออกแน่
บ่ดึงเสียเนี่ย
อย่าไปดึงนะแม่หูบักงามๆแล้วน่ะๆๆอย่าไปดึงเขาหูงามนะตัวเองน้ำลายโจกแล้วว่ะมันหัดคอเอื่อยนะลูกหัดคออานะอาเจ็บก็ลูก
ปักมัน
หืม
มันดึงมันเสียขาด
อาเมื่อปะแล้ว ไปได้เครื่องซะมาแล้ว
ไหน
มึงเด้มึงขึ้นไปได้เครื่องซะมาเด้
ไหน
อยู่นี่เหรอคะอู้เสื้อนี่ได้อยู่ซะมางามเออเสื้อน้องมุกงามก็เนาะมาแล้ว สบายดีลูกสาว ลูกสาวไปเอาเครื่องซะมา น่ะส่งอันนี้มาอยู่นี่แล้ว <laughs> มาเข้ามาลูกเข้ามา เอ้าไปสร้างได้เครื่องมาก็ได้ลูกลองค้นมึงดูลองใจมึงดู อันนี้ไปเอาเครื่องอยู่นำแมวมีได้อันนี้น่ะ
มีนก
ฮะ
เขามีเอาลูก
เอออันนี้นะเครื่องนี้นะแมวมีเอาให้ เออ
นี่
เออเสื้ออันนี้ลูกจ้องไว้นุ่งอันบัดยามหนาวเด้อลูกเด้อ
ดูนี่ นก
ก็
ป้า
นั่นกระโปรงนี่โคแก่นุ่งอันนั้นน่ะ
กระโปรง เออ
เด็กน้อยนุ่งบ่ได้
เสื้อเออ ก็เสื้อเก่าหกลูกเนี่ยอันนี้ก็ได้ อันนั้นเฮก็จิเป็นเสื้อเราหือเออเอาไว้ลูก มีทรงบ่
เมื่อค่ำนี่น้องไปจอมเห็นน่ะอีมีใจอันนี้ก็โชคอีบุญรอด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  อันนี้ก็โชคอีบุญรอดอันนี้ก็โชคอีบุญรอดอันนี้ก็โชคอีบุญรอดเชื่อเชื่อ มีเนี่ยเขาก็พกเยันไว้อืม
อืมแล้วน้องยังบ่ห่วงอ่ะ
บ่
น้องน้องก็ว่าอันนี้ทรงอีบุญรอดซะนี่น้องยังว่าว่า
เขานุ่งก็ยามันฮะ
เออแล้วนุ่งก็ย่าแล้วเนาะเออย่าแล้วเฮ็ดลังเฮือเขาอันจอมเขายังออกมาก็ไปอันขอนำเราแล้วเฮือแล้วก็เอาหางนุ่งเนาะ
อืม
ย่ามันเถอะบุญรอดก็มีอันหลายแล้วแหละเนาะ แล้วมีแต่เฮารักษาเอาตัวนี้นะ
ค่ะ
บ่ให้เราเอาไปอีกเออเฮา
ไปอีกนั่นแหละมันบ่มีหันนุ่ง
เฮาอยู่คนละเฮือนแล้วบัดนี้เฮารักษาเอา อันเทื่อแล้วนี่เฮาอยู่นำกันเด้เฮาอยู่เฮือนหลังเดียวกันแล้ว
มัดแล้ว
เออได้ส่งอีกเนาะอืมมัดเอามัดหัวเอาลูก
นี่
นี่ตัดตีนนี้ออกก็ได้
นี่อ่ะเมนูดึงนี้
อืม อือดึงเอาก็ได้เนาะอ่ะเก็บไว้ลูกเก็บไว้นุ่ง
นุ่งมันหนาวเยอะยามันนุ่ง
อืม ฝนตกวันนี้นุ่งก็ได้เห็นบ่ส่งแม่นกมื้อวานนี้น่ะ หัวมันก็อยู่ฮิบักใหญ่ๆแสะแล้วแม่นกก็มัดไว้ซื่อๆให้มันหนาวแล้วเฮานุ่ง เออเอานุ่งยามหนาวเนาะ
อืม
อืม บัดนี้ตั้งใจรักษาเอาเครื่องลูกนี้เด้อรักษาไว้บ่ให้เราเอาไปเฮาอันมันนุ่งมาแล้วเราเอาไปซักซักมาไว้แล้วเราก็ตากไว้ต่างหากอี
อืม
มันแห้งแล้วเราก็เอามาไว้เรือนเรา
มันแห้ง
เออ บัดนี้เราบ่ได้เอาแล้วแหละ
แห้ง นี่แถบบุคำนี่ไปจอบเบิ่งแม่นแน่แม่นอีบุญรอดทรงบุญรอดหมดซ้ำ
เออ ไปเบิ่งก็แม่นแท้ๆแม่นบ่
อืม
เนาะ
สามพื้นเนี่ยครับอีจอมหัน
อืมเครื่องอีจอมเครื่องอียงเครื่องอีเต้าเครื่องบุญรอดเรานุ่งเบิดเลย
นุ่งเบิด
เออ
ป้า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 
เอ้ย บ๊ายบายเอาบ๊ายบายได้ไหม นั่นน่ะ เออหุ่นน่ะบ๊ายบาย เป็นตาสั่งเด้กว่า เฮ้ยอีหากันไปสวนก็ฝนตกเนาะลูกเนาะ
ช่วยก่อนหนึ่ง
เออ
แดดไป
เบิ่งคันหามันอันแดดออกมามันกลับป้ามันอัน บ่นั้นเราไปเนาะ
มันท่านนี่กูหดมันข้าง
เออ แม่น คืออันคือไอ้นกตอนอัน ไอ้นกยังอยู่น้ำพ่อน้ำแม่คือตอนนั้นแฮซับนี้แฮไปห้างแฮ บักคักๆมันแหละ อันนั้นฮักว่าตอนนั้นเฮาฮักว่าลืงเฮ็ดเนาะเฮาลืงเฮ็ดเฮานั้นเฮาไปเด้ ลืงเฮาลืงเฮ็ดฮักว่ามันคือว่าสบายไปซะนึงก็แบบว่ามันบ่ฮ้อนแล้วก็เฮาได้เวียกดีอีกตึมเพราะว่าคันเฮาจิซังเฮานั่งมันก็เป็นอันอาจื้ออาจืนแบบเป็นบ่สบายคิง มีแต่เฮาก็ เซากินข้าวแล้วเฮาก็ห้างไปจินั่งเซามันก็บ่นะ
ตีละช่วงคุณตกวันนี้เขาก็ไปเอาพยางมาอุ
อืม
เขาไป
ตอนอันตอนเอ้ยนกไปเฮ็ดแฮ
ยายยัง คุณตกบักวิลอ้อยเขาก็ไป
ยังอันบ่นั่นแหละ เออ บ่มีหาอย่างหุ้มเลยนะตอนเอ้ยนกอันเฮ็ดนำพ่อนำแม่นะเอ้ยนกออกโรงเรียนทำอิฐนะ
อืม
ตอนเอ้ยนกยังน้อย
ลม ลมบักแห้งๆลาชูงเขาก็ไป
อืม
เขาไปเฮ็ดอยากกินไปเฮ็ดนาเฮ็ดสวนเฮ็ดสาลีโกโหด
อืม
เขามียาเย่งโอลาชูง
อืม เมียงก็ ลาเย่ง
อืม ลาชูงมันใกล้อันบ่ใกล้ก็
เมียงเป็นลาเย่ง
ไปหา
เอออยากไปเที่ยวนำเราสูง
อืม
เออ ตอนอันตอนเอ้ยนกยังน้อยอันติ๊ก
ที่ผู้ลาว
ไปเบิดในอันฝนตกสิแล้วก็ไปสวน
ผู้ลาวแท้เขาไปเฮ็ดตีนา สาลีโกโหด
อืม
สวนมัน น้ำเดือย มัน หมด
อืม เนาะ
ดีลาชุ่งลาชุ่งเขาไปเฮ็ดนา เฮ็ดสวนเฮ็ดข้าวให้ปลา เฮ็ดมันต้น เฮ็ดมักนา เขาเฮ็ด ยาเย็งยาฟิน เขาเฮ็ด
ยาเยง
อืม
แปลว่ายาฟิน
อยากฟิน
เออ
เขาเฮ็ด
แล้วอันเฮาอันเฮาอันเฮาต้องเรื่องเฮาได้เฮ็ดหยังได้เฮาต้องเรื่องเฮาน่ะ
ให้ บ่ตั้งเรื่องเลยบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ที่ป่าจุงกองบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดนี่มัน
เออ แม่น แม่นมันขี้คร้านหรือว่าซะใด
มันฝนตกบักแห้งๆก็สิงง
แบบว่าอันบ่บ่คิดออกเฮ็ดน่ะเนาะ บัดนี้แฮอันไอ้นำมาหาเฮ็ดแล้วเนาะ
อัน ฝนตกฝนตกเช้าก็ไป ไปชอกเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดบักได้เก็บ
เออ เออ
แงนไปเบิ่งมันก็ขุด
เออ
มามาเผากินบ่มีเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่มี
แล้วหากว่าบ่บ่มีอันขายเนาะ
บ่มีอัน
บัดนี้จักหน่อยก็อันแล้วพวกน้องอยากมีบ่ให้อยากมีนาบ่อยากเฮ็ดบ่
อยู่ท่าน้ำพ่อฮะ
บ่หมดซุคนนะอยากเฮ็ดบ่หั่นนี่อันถามน้องคันอยากเฮ็ดแล้วเฮาสิได้เฮ็ดนาก็เฮาสิมีนามีนาเฮ็ดกินคือเราลุ่มเราสูงมีนาเฮ็ดกินแล้วก็มีเฮ็ดให้ข้าวโพดเฮ็ดเมี่ยงเอามาขายเขาเฮาก็เอาไว้กิน
เฮ็ดไปเนี่ยมันเด็ดหมดทาก่อน
อืม ซักไว้ก่อนลูกมันแบดเบิดลูกเออสาวลูกนี่ก็ฮู้จักลูกได้เนาะ
เบิกแด้บุญหลอดสงัดไว้แด้เงินกี่มดเออบัตรเอบัตรกี่มด
เออแล้วว่าเบิ่งแด่สะงัดไว้แด่
เบิกบัตรแด ง
เออ
ไว้นกกินไปหุ่น
เออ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 เอาจักซั่นเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี